สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้นะคะวันอังคารนะคะ เป็นวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นะคะ เป็นคาบแรกของวิชาภาษาไทยนะคะ ที่เราได้เจอกันนะคะในภาคเรียนที่ 2 ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็ เริ่มเรียนกันนะคะในสัปดาห์แรกของการเปิดเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะครูก็ยังไม่ได้ทำคลิป หรือ ให้นักเรียนทำอะไรที่เยอะเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันนะคะอย่างง่ายๆก่อนนะคะแล้วอย่างอื่นนะคะครูก็ขอแจ้งก่อนนะคะว่าเทอมนี้นะคะเราจะมีการเรียนออนไลน์บ้างนะคะเป็นบางสัปดาห์ ซึ่งถ้าวันไหนนะคะมีการเรียนออนไลน์นะคะครูจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าในสัปดาห์นั้นๆนะคะ เช่น สมมุติวันนี้เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ครูก็จะแจ้งว่าวันจันทร์ที่เท่านั้น วันอังคารที่เท่านี้จะเรียนออนไลน์กันอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีการแจ้งเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเตรียมตัวแล้วก็ กำหนดเวลานะคะในการปฏิบัติงานต่างๆ ระหว่างอยู่บ้านนะคะ เพื่อให้วันที่ครูจะสอนออนไลน์เนี่ยให้นักเรียนได้ อยู่แล้วก็สะดวกในการเรียนนะคะ แต่ เทอมนี้เนี่ยวิชาภาษาไทยของเรานะคะจะเรียนกัน 4 ชั่วโมงต่อ 1 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นนะคะภาระใบงาน ในแต่ละวันนะคะ ครูก็จะให้เป็นใบงานที่ง่ายแล้วก็ ไม่ซับซ้อนนะคะ เพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้มี เวลาในการทำใบงานมากขึ้นนะคะ เพราะงานในเทอมนี้นะคะ นักเรียนก็จะมีงานมากขึ้น และเหมือนวิชาของครูนะคะ ก็คือวิชาภาษาไทยนะคะ เป็นวิชาหลักนะคะ เพราะฉะนั้น ในตารางสอนมี 4 คาบใบงานต่อ 1 สัปดาห์เนี่ย ก็ต้องมี 4 ใบงานเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ครูจะบีบเนื้อหานะคะ 1 คลิปเนี่ยจะให้ทำเนื้อหาในใบงานเนี่ยง่ายๆต่อ 1 ใบงานนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีเวลาแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ในการทำใบงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ 1 คาบเรียนเนี่ยเราจะมาเรียนกันง่ายๆเลย ครูดูจากตารางเรียนของนักเรียนแล้วเนี่ย นะคะ ครูก็ควรจะให้เป็นใบงานที่เบสิกก่อนนะคะ วันนี้นะคะ เป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเรียนเนี่ยครูขอให้เนื้อหาสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้ทำใบงานนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเนื้อหากันเลย การแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์นะคะ ก็คือการแสดงความคิดเห็น ที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ด้วยการพูดหรือการเขียนนะคะ แล้วก็มีการพิจารณาอย่างรอบคอบ แล้วก็มีเหตุผลมาสนับสนุนอย่าง หนักแน่นนะคะแล้วเดี๋ยวนะคะ ครูจะยกตัวอย่างการแสดง ความคิดเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถทำแบบทดสอบในวันนี้ได้นะคะ ข้อคำนึงในการแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์นะคะ 1 เลย เราต้องมีความรู้เรื่องที่จะวิจารณ์ในเรื่องนั้นๆนะคะ เป็นอย่างดี 2 เลยนะคะ ก็คือเราเนี่ยต้องหาเหตุผลนะคะ แล้วก็ข้อจำกัดต่างๆนะคะ มาประกอบการวิจารณ์นะคะ โดยไม่ให้การวิจารณ์ของเราเนี่ยลำเอียงไปในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทางใดทางหนึ่งนะคะ 3 คิดให้ดีก่อนที่จะพูดหรือเขียนวิจารณ์อะไรต่างๆนะคะ 4 ลำดับขั้นตอนในการพูดให้ดีนะคะ ไม่วกไปวนมานะคะ เพราะจะทำให้เราเองหรือผู้อ่านนะคะ สับสนนะคะ 5 ใช้ถ้อยคำและเนื้อความนะคะ เป็นไปในทางสร้างสรรค์ ก็คือเวลาเราจะวิจารณ์งานอะไรนะคะ เราจะวิจารณ์ไปในทางบวกนะคะ นักเรียนทางสร้างสรรค์ก็คือทางบวกนะคะ 6 หลีกเลี่ยงเรื่องส่วนตัวทั้งของตนเองและของผู้อื่นนะคะ ถ้าหากเราจะวิจารณ์งานหรือวิจารณ์ในสิ่งที่เพื่อนเนี่ยได้พูดหรือได้กล่าวนะคะ หน้าชั้นเรียนเนี่ย เวลาเราจะวิจารณ์งานของเพื่อนนะคะ เราก็จะไม่นำเรื่องส่วนตัวของเพื่อนนะคะ มากล่าววิจารณ์ในคาบนั้นๆนะคะ การแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์เนี่ยเราเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันนะคะ คาบหน้านะคะ เราจะเรียนการวิจารณ์ด้วยกัน 2 แบบนะคะ ก็การวิจารณ์ข้อแรกก็คือวิจารณ์ข้อเท็จจริงนะคะ เราหาข้อเท็จจริงจากเรื่องที่เราวิจารณ์ ข้อที่ 2 ก็คือหาข้อคิดเห็นนะคะ ทีนี้คาบหน้าเนี่ยครูเนี่ยจะยังไม่ยกตัวอย่างนิทานหรือว่าเรื่องเล่าอะไรทั้งนั้นนะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยคิดนะคะ คิดเกี่ยวกับประโยคใกล้ตัวก่อนนะคะ ว่าควรจะคิดประโยคไหนมาให้อยู่ในหัวข้อของข้อเท็จจริง และควรจะคิดประโยคไหนมาให้อยู่ในหัวข้อของข้อคิดเห็นนั่นเอง ต่อไปนะคะ ครูขออนุญาตอธิบายถึงข้อเท็จจริงก่อนนะคะ ข้อเท็จจริงนะคะ คือสิ่งที่ทุกคนนะคะ รับรู้โดยทั่วกันนะคะ เช่น ไฟแดงนะคะ ทุกคนจะรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ ผู้ซ้อนท้าย หรือผู้ร่วมเดินทางนะคะ เราจะรู้ว่าถ้าไฟแดงทุกคนต้องหยุดรถ นี่คือข้อเท็จจริงว่าถ้าไฟแดง ห้ามไปต่อหรือห้ามขับรถไปต่อนะคะ หรือมันจะมี สัญลักษณ์นะคะ เช่นเวลาเราไปเข้าห้องน้ำนะคะ จะมีรูปผู้ชายกับรูปผู้หญิง เราก็รู้ไปโดยทั่วกันนะคะว่ารูปผู้ชายเนี่ยก็คือห้องน้ำชายและรูปผู้หญิงก็คือห้องน้ำหญิงนะคะ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ ข้อเท็จจริงก็คือ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เป็นวันทำงานหรือวันราชการนะคะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์คือวันหยุด นี่ก็คือข้อเท็จจริงทุกคนรับรู้ว่าถ้าหากเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ก็คือเป็นเวลาทำการ เป็นวันปฏิบัติการ หรือเราเรียกอย่างว่าเป็นวันราชการนะคะ ก็คือราชการนักเรียนครูหรือว่า พนักงานลูกจ้าง ต่างๆนะคะ ต้องไปทำงาน แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยแล้วแต่บางคนนะคะที่จะไปทำงาน นี่ก็คือข้อเท็จจริงที่ทุกคนเนี่ยรับรู้โดยทั่วกัน ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งรับรู้ เราจึงเรียกว่าข้อเท็จจริง แต่ถ้าเป็นข้อคิดเห็นนะคะ เราจะคิดกลับกัน ข้อคิดเห็นเนี่ยก็คือว่า เราแสดงความคิดเห็น ซึ่งความคิดเห็นของเราเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับเพื่อนหรือกับใครคนอื่นก็ได้ มันจึงชื่อว่าการแสดงความคิดเห็น เช่น วันนี้อากาศสดใส ไม่ใช่ วันนี้อากาศมืดครึ้ม เพราะฉะนั้น อีกสักพักฝนคงจะตก เราเห็นแค่อากาศครึ้มเราจึงเดาไปนะคะว่าอีกสักพักหนึ่งฝนอาจจะตก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นข้อคิดเห็น เพราะว่าเรา ออกความคิดเห็นมันเป็นความคิดของเรา แต่คนอื่นเนี่ยอาจจะคิดว่าตอนนี้มืดครึ้ม แต่อีกสักหน่อยฟ้าอาจจะสว่างก็ได้นะคะ มันจึงเป็นข้อคิดเห็นนะคะ แล้วก็วันนี้แม่ทำผัดกระเพราเผ็ดจัง สงสัยจะใส่พริกหลายดอก ทำให้ผัดกะเพราเนี่ยเผ็ดนะคะ เราก็จะ อยู่จัดนะคะ ข้อความนี้เนี่ยอยู่ในการแสดงความคิดเห็น เพราะว่าบางคนเนี่ยกินเผ็ดได้ บางคนกินเผ็ดไม่ได้ ถ้าคนที่กินเผ็ดได้เนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่ามันไม่เผ็ดก็ได้ ผัดกะเพราที่แม่ผัดเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้รับรู้กันโดยทั่วกันนะคะ มันจึงเป็นข้อคิดเห็น ให้คิดง่ายๆนะคะว่าถ้าข้อเท็จจริงเนี่ยทุกคนรับรู้ว่าควรจะทำหรือควรจะปฏิบัติหรือเป็นไปในแบบในแนวทางเดียวกัน แต่ถ้าข้อไหนที่คิดว่า มันอาจจะเป็นความคิดของเราแต่ไม่ใช่ความคิดของคนอื่น ให้นักเรียนเข้าใจในทันทีว่านั่นคือการแสดงความคิดเห็นนะคะทีนี้ต่อไปนะคะ เรามาดูแบบทดสอบกันนะคะ แบบทดสอบนี้ทำใส่ในกระดาษ A4 นะคะ เทอมนี้นะคะส่วนใหญ่งานของครูนะคะ ให้นักเรียนทำใส่กระดาษ A4 ทั้งหมดนะคะ แล้วก็กระดาษ A4 ถ้าอะไรที่มันไม่ยาวจนเกินไปให้นักเรียนทำในแนวตั้งนะคะ การทำงานนักเรียนจะต้องตีกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ทุกใบงานนะคะ ให้นักเรียนทำกรอบสี่เหลี่ยมก่อนทำงานทุกอย่างนะคะ แล้วก็ก่อนเขียนนะคะ ควรจะทำบรรทัดนะคะ ควรจะขีดเส้นบรรทัดเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเขียนตรงแล้วก็สวยงามนะคะ มองสะอาดตาสบายใจนะคะ แล้วก็สามารถระบายสีตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะ ครูยังคงให้คะแนนตกแต่งสวยงามนะคะ ทุกใบเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้มาดูใบงานของเรา แบบทดสอบก่อนเรียนนะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนนำประโยคที่กำหนดให้นะคะ ไปเติมในกล่องข้อความข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นให้ถูกต้องนะคะ ข้อ 1 คนสมัยนี้อยากรวยกันทั้งนั้น นักเรียนคิดว่าข้อ1เนี่ยอยู่ในข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นนะคะ ถ้านักเรียนคิดว่าอยู่ในข้อเท็จจริง นักเรียนก็เอาไปเขียนในข้อที่1ของข้อเท็จจริงนะคะ ทีนี้พอข้อที่2นะคะ ถัดจากวันจันทร์คือวันอังคารและวันพุธ ถ้านักเรียนคิดว่าเป็นข้อเท็จจริง นักเรียนก็นำไปเขียนในข้อที่2ของข้อเท็จจริงนะคะ ข้อที่3นกฮูกและค้างคาวออกหากินในเวลากลางคืน ถ้านักเรียนคิดว่าข้อนี้เป็นข้อเท็จจริง นักเรียนก็ไปต่อเป็นข้อที่3ของข้อเท็จจริงนะคะ 4 เงินคือพระเจ้าบันดาลความสุขให้ทุกคน ถ้านักเรียนคิดว่าข้อนี้คือข้อเท็จจริง นักเรียนก็นำไปเขียนเป็นข้อที่4ของข้อเท็จจริงนะคะ แต่ถ้านักเรียนคิดว่าข้อนี้เป็นข้อคิดเห็น นักเรียนก็นำไปเขียนเป็นข้อที่1ของข้อคิดเห็นนะคะ ก็คือ4ข้อ4ประโยคนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปเติมในข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นก็ได้ อาจจะเป็นข้อเท็จจริง3ข้อคิดเห็น1หรือข้อเท็จจริง1ข้อคิดเห็น3ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากความหมายที่ครูอธิบายนะคะ ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรข้อคิดเห็นคืออะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ จบการเรียนการสอนกับวิชาภาษาไทยในคาบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียน ทำงานส่งครูนะคะ ทางแชทส่วนตัว ทาง Facebook นะคะ เพราะว่า Facebook เนี่ยจะไม่มีวันหมดอายุนะคะ ครูไปดูในไลน์แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเปิดย้อนหลังขึ้นไปเนี่ย รูปภาพไม่สามารถดูได้แล้วนะคะ ครูก็เลยอยาก